ลงหลังเสืออะไรอะไร
เขาเป็นโผก่อนที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งปีหน้า
ก็คุณไปไปวิพากษ์วิจารณ์แบบเนี้ยผมไม่จำเป็นต้องมีใครมาปกป้องผมบอกผมจะบอกให้ คุณคิดแบบนี้ดิใครที่มีอำนาจใครที่เป็นรัฐบาลทำความดีไว้ปกป้องตัวเอง ไม่ใช่สร้างคนมาปกป้องตัวเอง ไม่ใช่ไปตั้งคนมาปกป้องตัวเองปกป้องไม่ได้หรอก
อืม
พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าคิงปัง พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้า
รัฐบาลส้นตีนไอ้รัฐบาลจังไร
เก้าพระเกจิชื่อดัง จังหวัดพิษณุโลก หนึ่ง หลวงพ่อพันวัดบางสะพาน สอง หลวงปู่อ่อนวัดเนินมะเกลือ สาม หลวงพ่อทรัพย์วัดปากแรด สี่ หลวงพ่อรำวัดสามเรือ ห้า หลวงพ่อแจงวัดเกาะแก้ว หก หลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทอง เจ็ด หลวงพ่อใส่วัดจุงนา แปด หลวงพ่อเรือ วัดบ้านดง เก้า หลวงพ่อขวัญดีวัดท่ามะปราง ผิดพลาดประการใดสามารถแนะนำและติชมได้ครับ ขอบคุณครับ เก้าพระเกจิ
สมคบคิด
ออกไปจากชีวิตฉัน เพราะแกนี่แหละทำให้ลูกฉันไม่มีที่เรียน
<laughs> คุณเดีย <laughs> ตัวดอกกับคุณเดีย
ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ ขอโทษฉัน
<laughs>
มาแล้วครับหนูน้อยสุดเท่ของผมนะครับส้มนะครับนี่เดี๋ยวเขาจะกลับตัวนะกลับตัวหันมาหน้านะครับเดี๋ยวดูนี่การกลับตัวแบบง่ายเนี่ยครับนี่
เดี๋ยวปีนี้เนี่ยยายจะไปไลฟ์สดเอง
กลับตัวแล้วก็โบกมือทักทายกับท่านผู้ชม
แข่งเรือปี ปีกายนี่เสียดายแบตหมด
แม่น้ำนะครับนี่ระหว่างแข่งขัน
ถ่ายทอดได้สองชั่วโมงโอ้ยแบตหมด
เสื้อสีเหลือง
เดี๋ยวปีนี้ยายจะเตรียมแบตไป
มาแล้วครับหนูน้อยสุดเท่ของผมนะครับเสื้อส้มนะครับนี่เดี๋ยวเขาจะกลับตัวนะกลับตัวหันมาหน้านะครับเดี๋ยวดูนี่
ไปตั้งหลัก ไลฟ์สดการแข่งเรือเรือชอบเหรอยายชอบจริงๆเลยชอบการแข่งเรือเนี่ย
ไงเดี๋ยวนี่
สำหรับประเทศไทย
ชอบมาก
กอร์ดอนทำนายไว้ว่าจะเหลือเพียงแค่ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วน
อืม
และภาคกลางตอนบนเท่านั้น จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ เพชรบุรี พิจิตร พิษณุโลกสุโขทัย
อืม อืม
ตาก จะกลายเป็นชายฝั่งทะเล
โอ้โห
ในขณะที่จังหวัดที่ติดกับแม่น้ำโขง
ถึงพิษโลกเลยเหรอ
คืออุบลราชธานี
ตายแล้ว
อำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนม หนองคาย จะจมหายไปกับทะเล
อือหือ
และแม่น้ำโขงจะเปลี่ยนเป็นทะเล ขณะที่ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออก ภาคใต้
พิษโลกจะกลายเป็นชายทะเล
รวมทั้งมาเลเซีย สิงคโปร์ จะถูก
โอ้
สำหรับประเทศไทย กอร์ดอนทำนายไว้ว่า
ที่ไปแห่กันไปเนี่ย ไปลงทะเบียนแล้วดีอกดีใจกันแถลงทุกวันเลยสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านเนี่ย
อืม
ตอนนี้ทุกคนกำลังใจสั่น
ข่าวปิงปอง
ใช่ตอนนี้คนสับสน และหลายคนเนี่ยก็ถอนตัวออกจากแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้ว
ลบแอป ลบแอป
ลบแอปแล้วอ่า
เพราะว่ากลัวว่ามิจฉาชีพจะเจาะเข้ามาเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนดูแล
ครับ ใช่เห็นบอกสแกนหน้าด้วยใช่ไหม
นี่ สแกนหน้าด้วยบัตรประชาชนด้วยนี่คือสิ่งซึ่งเป็นข้อผิดพลาดในรัฐบาลเศรษฐามาก
ครับ ครับ
คุณเอาชีวิตประชาชนสามสิบล้านคนเป็นอย่างน้อยที่ลงทะเบียนนะนะเอาไปเสี่ยงอะ
ครับ
ที่ไปแห่กันไปเนี่ยไปลงทะเบียนแล้วดีอกดีใจกันแถลงทุกวันเลยสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านเนี่ย
อืม
ตอนนี้ทุกคนกำลังใจสั่น
ใช่ตอนนี้คนสับสน และหลายคนเนี่ยก็ถอนตัวออกจากแอปพลิเคชันทางรัฐ
สวัสดีท่านที่มาแอบแอบเด้อ
แอป
เรียบร้อยแล้ว
ลบแอป
ท่านที่มาแอบแอบ
ลบแอปแล้ว
เพราะว่ากลัวว่ามิจฉาชีพจะเจาะเข้ามาเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนดูแล
ดูนี่สี่ท่านเนี่ยไม่รู้ใครมั่งเนี่ยไม่คอมเมนต์ให้ยายเห็นเลย
ใช่บอกสแกนหน้า
นี่
ยายเลยไม่รู้ว่าใครเป็น
ด้วยใช่ไหม
สแกนหน้าด้วยบัตรประชาชนด้วย
ใครเนี่ย
ครับ
นี่คือสิ่งซึ่งเป็นข้อผิดพลาดในรัฐบาลเศรษฐามาก
ขอบใจที่มาแอบดูเด้ อ
ครับ
คุณเอาชีวิตประชาชนสามสิบล้านคนเป็นอย่างน้อยที่ลงทะเบียนนะนะ
ครับ